สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Puk Pik นะคะก็จะมา แชร์นะคะ เกี่ยวกับการ ที่ ใครหลายคนนะคะกำลังมองหาตัว Ledger นะคะ แล้วก็ยังลังเล อยู่ว่าจะเลือกรุ่นไหนดีนะคะ ซึ่งตัว Ledger เองนะคะ ก็มีมาด้วยกันอยู่ สอง รุ่นนะคะ ก็คือตัว Ledger Nano S นะคะ แล้วก็ Ledger Nano X นะคะ ก็จะมีคำถามนะคะว่าควรเลือกซื้อตัวไหนดีนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ Puk Pik ต้องตอบว่านะคะ อันนี้เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับหน้าตักของแต่ละคนเลยนะคะ ก็คืออาหากใครมีทุนน้อย แต่ว่าอยากอยากซื้อเหรียญมาเก็บไว้เฉยๆนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เข้าใช้งานเนี่ย Puk Pik เนี่ยก็จะแนะนำในส่วนของตัว Ledger Nano S นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยสี่สิบ อ่า สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ แต่นะคะหากใครนะคะต้องการฟีเจอร์ที่มันเพิ่มมากขึ้นนะคะ เอาไปเชื่อมต่อกับ เว็บที่มี DeFi นะคะ พวก MetaMask อะไรต่างๆนะคะ ก็จะแนะนำเป็นในส่วนของตัว Ledger Nano X นะคะ ซึ่งก็จะมีราคาเพิ่มมาอีกเท่าตัวนะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ ถามว่าอย่างไหนดีนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าเราอยากจะใช้งานตัวไหนนะคะ แต่ว่าในส่วนตัวของ Puk Pik เองเนี่ย Puk Pik ก็มีอยู่ สอง ตัวนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งทำวิดีโอรีวิวเกี่ยวกับวิธีการสั่งซื้อ Ledger Nano X จากทางผู้ผลิตโดยตรงนะคะ ข้อดีนะคะก็คือการที่เราสั่งซื้อจากผู้ผลิตโดยตรงเนี่ยก็คือเรามีความมั่นใจนะคะ เพราะว่าเราซื้อจากผู้ผลิตโดยตรงนะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากซื้อผ่านตัวแทนไทยนะคะ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้นะคะ ในช็อปของ Shopee Lazada นะคะ ก็มีตัวแทนร้านไทยนะคะ ที่เขารับตรงจากผู้ผลิตโดยตรงเช่นกันนะคะ แต่ว่าในการที่เราสั่งซื้อจาก ผู้ผลิตโดยตรงนะคะ ก็ไม่ได้ยากนะคะ เพียงแต่ ขั้นตอนนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในวิดีโอได้เลยนะคะ Puk Pik แนะนำเป็นขั้นตอนขั้นตอนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวนี้นะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะ ระหว่างความแตกต่างของตัว Nano S กับตัว Nano X นะคะ จริงๆเนี่ยแทบจะเหมือนกันทุกอย่างนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัว อของ Nano S นะคะ ก็ จะใช้งานนะคะในการเก็บเหรียญเนี่ยได้น้อยกว่านะคะ ก็มีในส่วนของ Memory ที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ก็คือถ้าเป็น Nano S เนี่ยจะ เก็บเหรียญเนี่ยสูงสุดนะคะ อยู่ที่ สาม แอปนะคะ หรือว่า สาม ตัวนะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว Nano X เนี่ยก็จะมี Memory เยอะหน่อยนะคะ ก็จะสูงสุดเนี่ยถึง หนึ่งร้อย ตัวเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่า ตัวนี้เนี่ยก็ ถ้าใครเป็นสาย DeFi สายเกมอะไรอย่างนี้นะคะ Puk Pik ก็แนะนำเป็นในส่วนของตัว Nano X นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย การใช้งานนะคะก็คืออย่างที่บอกเนาะถ้าเราเนี่ยอยากจะซื้อมาเก็บเหรียญไว้เฉยๆเนี่ย Puk Pik ก็แนะนำเป็นตัว Nano S เลยนะคะ ถ้าอยากแบบใช้งานอยู่ตลอดเวลาก็เป็นตัว Nano X นะคะ แล้วตัว Nano X เนี่ยจะมีในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือ อกรณีเราใช้งานเนี่ย ก็จะมี ในเรื่องของแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ แปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ยังมีความสามารถพิเศษนะคะ ก็คือจะมีตัวบลูทูธนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถนะคะเชื่อมต่อกับ Ledger Mobile ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Nano S ธรรมดาเนี่ยก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกับ Mobile ได้นะคะ แล้วก็ตรงน้ำหนักนะคะ ก็ตัว Nano X เนี่ยจะค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านะคะ ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ กรัมนะคะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ Puk Pik มองว่าเนาะก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะ จริงๆเนี่ยเรามี ตัว Hardware Wallet นะคะ ไม่ว่าจะเป็น S หรือ X ก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับ มือใหม่นะคะ ถามว่ามันจำเป็นไหมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย Puk Pik มองว่าถ้าเราสนใจอยากจะมาลงทุน ในตลาดคริปโตกันอยู่แล้วนะคะ ก็ควรจะมีไว้นะคะ แต่ก็จะมีหลายคำถามว่าแบบเออเงินยังมีไม่เยอะเลยแอดเช่นแบบมี สองพัน แต่มาซื้อตัว Hardware Wallet สองพัน นะคะ อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณของเพื่อนๆเลยนะคะ ก็เราก็ไม่สามารถที่จะบังคับใครได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยทำไมถึงซื้อนะคะ แล้วก็ซื้อทั้งตัว Nano S แล้วก็ Nano X ด้วยนะคะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย Puk Pik ก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของตัว Hardware Wallet นะคะ เพราะว่าคิดว่าเราใช้งานผ่านเว็บไซต์นะคะ แล้วก็เว็บเบราว์เซอร์ของตัวหลักของเว็บไซต์ที่เราไปลงทุนอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่คนที่คุณโดนเนาะก็อย่างล่าสุดเนี่ย Puk Pik เนี่ย เก็บเงินไว้ใน MetaMask นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเก็บเงินมาแล้วเนี่ยตั้งแต่ Puk Pik เริ่มเล่นเนี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะ ก็ไม่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับการถูกแฮ็กนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเจอถูกแฮ็กไปทีหนึ่งเนี่ยก็ หมดไป หลายตังเลยนะคะ แล้วก็เมื่อมาเทียบกับ ราคาของ Hardware Wallet ที่เราเห็นเนี่ย สองพัน กว่าบาท สี่พัน กว่าบาทเนี่ย แล้วก็เราโดนไปทีนึงเนี่ย เพื่อนๆจะกลับมามองว่าตัว Hardware Wallet เนี่ยไม่ได้แพงเกินกว่าที่เราเนี่ยจะสามารถ นำซื้อมาครอบครองไว้ได้เนาะดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Nano S หรือว่า Nano X เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะคะ ใครอยากเก็บเหรียญเยอะๆก็ไปทางฝั่งของตัว Nano X ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบซื้อเหรียญมาดองไว้อย่างเดียวนะคะ อย่างอย่าง Puk Pik เองเนี่ยก็มีในส่วนของ ตัวที่เก็บไว้ระยะยาวนะคะ ก็เก็บไว้ในตัว Ledger Nano S นะคะ ก็เราก็เก็บเฉพาะตัว Bitcoin Ethereum อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้หลายๆเหรียญก็ไปที่ Nano X เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยสำหรับใครที่ อยากจะซื้อจากทางผู้ผลิตโดยตรงนะคะ ก็คืออย่างที่บอกเนาะ Puk Pik ได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับวิธีการตั้งแต่เริ่มแรกการสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ในเรื่องของภาษีนะคะ จริงๆก็ไม่ได้เยอะนะคะ ก็ประมาณ อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็ไม่แพงเนาะ แล้วก็เขาก็ยังมีในส่วนของโปรโมชั่นส่งฟรี แล้วก็โค้ดส่วนลดนะคะ ก็ลองเข้าไปดูในวิดีโอตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะซื้อเนาะ ตอนนี้ Puk Pik มีโค้ดส่วนลดนะคะ แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะคะ ก็ลองทักมาสอบถาม หรือว่าขอโค้ดกับ Puk Pik ได้เลยนะคะ ก็มี ลิงก์เพจนะคะ ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปนะคะ เข้ามาคอมเมนต์นะคะ หรือว่าทักกันไปที่เพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Puk Pik ก็มาแนะนำเนาะสำหรับตัว Nano S หรือว่า Nano X ตัวไหนดีนะคะ Puk Pik ว่าก็ดีเหมือนกันหมดนะคะ ขึ้นอยู่กับอ่าหน้าอ่าเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับเงินทุนของเราแล้วก็ความชอบของเราเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หรือว่าอยากจะให้ Puk Pik นะคะ มาอัปเดตในเรื่องไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันทางด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ